สวัสดีครับ ผมบีจากช่อง Beeyond Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าวิดีโอแนะนำแบบที่เห็นอยู่นี่นะครับ วิดีโอแนะนำคืออะไร ผมเปรียบเทียบง่ายๆกับเพจ Facebook นะครับ มันก็เหมือนกับการปักหมุดโพสต์บนเพจ Facebook สมมติเรามีเพจเนี่ย เวลาเราโพสต์อะไรลงไปนะครับ เราอยากจะให้โพสต์นั้นเนี่ยอยู่ด้านบนสุดของเพจตลอดไป โดยไม่เลื่อนลงไปตามโพสต์ใหม่ที่เราโพสต์กันทุกวันทุกวัน โพสต์นั้นก็จะอยู่ข้างบนสุด เวลาคนเข้ามาดูเพจ มันก็จะเห็นโพสต์นี้ก่อน วิดีโอแนะนำ YouTube ก็เช่นเดียวกัน มันก็เหมือนกับการปักหมุดวิดีโอไว้ด้านบนสุดของช่อง โดยวิดีโอนี้มันก็จะอยู่บนนี้แหละ เวลาคนเข้ามาดูช่องเราเขาจะเห็นวิดีโอนี้ก่อนเลย โดยมันจะไม่เลื่อนลงไปตามวิดีโอใหม่ๆที่เราลงนะครับวิดีโอตัวนี้นะครับ เราเป็นผู้เลือกเองนะฮะ ให้เราเลือกวิดีโอที่เราคิดว่าดีที่สุดนำมาเป็นวิดีโอแนะนำนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวยอดผู้ติดตามได้นะครับ สังเกตวิดีโอตัวนี้ของผมตั้งเป็นวิดีโอแนะนำเนี่ย มียอดวิวกว่า สองแสน กว่าวิวภายใน สอง เดือน โอเค เราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลยครับ โอเค พอเปิดมือถือขึ้นมาให้เราเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะครับ แล้วก็เสิร์ชคำว่า YouTube Studio อ่า YouTube Studio อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็อ่าเลื่อนลงมานิดนึงนะ YouTube Studio อยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาถ้ามันขึ้นหน้าฟันเฟืองนี้นะครับ ให้เรามาเลือกด้านล่างนะครับ ที่ใช้ Studio ต่อนะครับ ไม่ต้องไปกดดาวน์โหลดแอปนะ เพราะว่าการตั้งค่าวิดีโอแนะนำมันไม่สามารถทำได้ในแอป YouTube Studio นะครับ ต้องทำในเว็บเท่านั้นนะ อ่ะกดไปเลยใช้ Studio ต่อ โอเคครับ นี่ก็เข้ามาในตัว YouTube Studio นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเวอร์ชัน Desktop เวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเผื่อว่าใครเข้ามาแล้วหน้าตาไม่เป็นแบบนี้ ก็ให้มากดตรงนี้ครับ เอานี้มาจิ้มที่จุดสามจุดด้านขวาบน อ่ะเราก็เลื่อนลงมานิดนึง จะเห็นคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชัน Desktop ก็เอานิ้วจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นหน้าตาเวอร์ชัน Desktop เหมือนผมนะ โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ตรงนี้ครับ อ่า ตรงเนี่ยนะครับ ไอ้เหมือนเหมือนเป็นคาถากายสิทธิ์ตรงเนี้ยนะฮะ ให้เรากดไปเลยครับ มันคือการปรับแต่งนะ กดเลย อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้คือหน้าของการปรับแต่งช่องนะครับ ให้เรามาดูที่หัวข้อ Layout นะครับ แล้วก็หัวข้อย่อยเนี่ยเป็น Spotlight Video แล้วก็ด้านล่างตรงนี้แหละครับ ตัวอย่างช่องสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตาม อันนี้แหละคือวิดีโอแนะนำช่อง วิธีการใส่นะครับ เราเลื่อนมาทางขวานิดนึง อ่า เราจะเห็นคำว่าเพิ่มนะฮะ เราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นวิดีโอทั้งหมดในช่องเรามาให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาวิดีโอไหนเป็นวิดีโอแนะนำโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกมาสักอันนึงนะครับผมเลือกอันนี้ละกันนะ อ่าเนี่ยครับป้ากรวยตำนานห้าสิบปีบ้านโป่งนะกดเข้าไปเลยอ่าพอกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นเนี่ยฮะ อ่ามันก็จะมีขึ้นเป็นรูปของป้ากรวยละแสดงว่าเราใส่วิดีโอแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เรามากดเผยแพร่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะกดเผยแพร่ก่อนนะอย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะครับกดปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าการเผยแพร่เปลี่ยนแปลงแล้วนะจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหน้าช่องของเราเนี่ยวิดีโอแนะนำเนี่ยมันขึ้นอยู่ด้านบนหรือยังนะฮะ โอเคครับให้เราเข้ามาที่แอป YouTube นะฮะแล้วก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ช่องเราด้านขวาบน อ่าแล้วก็กดคำว่าช่องของคุณนะฮะ อ่าเห็นไหมครับคลิปป้ากรวยก็ได้ทำการปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ด้านบนนะครับทีนี้ช่อง บี พิก กินไปเที่ยวไปหรือว่า บี พิก Channel เนี่ย เวลา YouTube เขาจะแนะนำเขาก็จะแนะนำคลิปป้ากรวยเนี่ย เผยแพร่ออกไปนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับเลือกคลิปวิดีโอที่เราคิดว่าดีที่สุดนะตอนนี้ให้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับเพื่อที่ว่า YouTube เวลาเขาแนะนำเนี่ยเขาก็จะได้เอาคลิปเนี้ยไปแนะนำช่องเราให้นะครับแล้วก็จะเป็นการเพิ่มยอดวิวยอดผู้ติดตามได้ด้วยนะครับโอเคครับ